สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Auto Info Review นะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่กับหนึ่งในซีดานยอดนิยมกับขุมพลังแบบใหม่ล่าสุดของเขา เขาเปิดตัวไปตั้งแต่ต้นปี แต่ตอนนี้เราได้มีโอกาสมาทดลองขับเพื่อให้รับรู้ถึงสมรรถนะ และก็การประหยัดน้ำมันของเครื่องยนต์แบบ Hybrid ของเขาใช่แล้วครับ นี่คือ Honda Civic e:HEV ครับเขาจะมีทีเด็ดแค่ไหน ยังจะแรงสู้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบอันเดิมของเขาได้หรือไม่ เราจะมาพิสูจน์กันวันนี้ไปกันเลยครับ มาดูรูปทรงโดยรวมกันก่อน ตัวถังยังคงเป็นสไตล์ซีดานที่เปิดตัวมาปีกว่าๆแล้ว แต่มีความแตกต่างในรายละเอียดหลายจุดซึ่งเราจะแจกแจงในส่วนถัดไปนะครับ การมาถึงของ Civic e:HEV ทำให้ตัวถังแฮชแบ็กในบ้านเราไม่ได้ทำตลาดต่อไป และหากมองในแง่ของการใช้ขุมพลัง Hybrid เป็นการกลับมาอีกครั้งหลังจากที่เคยมีทางเลือกเครื่องยนต์ Hybrid เมื่อหลายปีก่อนกับ Civic รหัส FB โดยในตอนนั้นเป็น Hybrid แบบคู่ขนานไม่ใช่ Fully Hybrid แบบปัจจุบัน ส่วน Civic รุ่นก่อนหน้านี้ซีดานรหัส FC และแฮชแบ็กรหัส FK ไม่มีทางเลือกเครื่องยนต์ Hybrid เลยในทุกภูมิภาคในโลก ก่อนที่ขุมพลัง Hybrid จะกลับมาอีกครั้งกับ Civic ตัวถัง FE ภายใต้รหัส e:HEV กับการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นส่วนใหญ่ ส่งกำลังร่วมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตร มีการปรับปรุงจาก Honda Accord ให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น มาเริ่มกันเลยในเบื้องต้นเราใช้ความเร็วไม่สูงมากทำความคุ้นเคยกับตัวรถกันก่อน ขุมพลัง Hybrid แบบ e:HEV ใน Civic มีการทำงานที่เงียบขับขี่ได้อย่างไหลลื่น แม้ในจังหวะที่เครื่องยนต์ทำงานเพื่อสร้างกระแสไฟฟ้าก็แทบไม่มีเสียงรบกวนให้ได้ยินเลย การไต่ความเร็วก็ทำได้อย่างต่อเนื่องเช่นกันสมกับการเป็นระบบขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลัก การตอบสนองใกล้เคียงกับเครื่องยนต์ไฟฟ้าต่างกันแค่มีเสียงเครื่องยนต์ทำงานมาผสมเล็กน้อย พละกำลังที่ทางผู้ผลิตระบุมาคือกำลังสูงสุดของมอเตอร์ไฟฟ้าที่ 184 แรงม้า แต่ไม่ได้ระบุกำลังสูงสุดรวมทั้งระบบ แบบที่ระบุมากับ Honda Accord e:HEV ในจุดนี้ทางผู้ผลิตบอกแค่ว่าเป็นการคิดกำลังสูงสุดแบบมาตรฐานใหม่ ทำให้เน้นที่พละกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าเท่านั้น จุดเด่นอีกประการคือแรงบิดสูงสุดถึง 32.1 กิโลกรัมต่อเมตร ตอบสนองฉับไวตั้งแต่ช่วง 0 ถึง 2,000 รอบต่อนาที เป็นคุณสมบัติของมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างแท้จริง ดูสเปคคร่าวๆไปแล้ว เรายังอยากรู้ในเบื้องต้นว่าสมรรถนะของ Civic e:HEV จะแตกต่างจากรุ่นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบแค่ไหน เราจึงลองอัตราเร่งกันสั้นๆ กับช่วงความเร็วประมาณ 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนหน้านั้นเราเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลบนหน้าจอและบนมาตรวัดให้เป็นภาพการส่งกำลังในสไตล์ Hybrid และเริ่มต้นใช้โหมด normal เพื่อดูการตอบสนองตามธรรมชาติของตัวรถกันก่อน หลังจากออกตัวเราพบว่าการตอบสนองค่อนข้างฉับไวทันใจ การกดคันเร่งสุด ระบบจะมีช่วงการรอทำงานเพียงสั้นๆ แม้เราไม่ได้วัดอัตราเร่งเป็นตัวเลขออกมาชัดๆ แต่มีความรู้สึกว่าอัตราเร่งขณะออกตัวจากโหมด normal มีความใกล้เคียงกับรุ่น 1.5 เทอร์โบ
3 2 1
ถัดมาเราลองเปลี่ยนโหมดเป็นสปอร์ตและวัดอัตราเร่งเหมือนก่อนหน้านี้
อันนี้สปอร์ต
เรารู้สึกประหลาดใจที่การออกตัวมีความดุดันกว่าเดิมอย่างชัดเจน
ว่า เฟทิ้งนะครับ
ล้อส่งเสียงออกมาเล็กน้อย แรงดึงขณะออกตัวมากขึ้นอย่างชัดเจนเช่นกัน ตัวรถสามารถไต่ความเร็วได้รวดเร็ว เรารู้สึกได้เลยว่าในโหมดสปอร์ตทำให้ Civic e:HEV มีความฉับไวกว่ารุ่น 1.5 เทอร์โบ ถัดจากอัตราเร่งที่เราทดลองในเบื้องต้น เราอาศัยจังหวะที่ถนนโล่งปลอดภัย เพื่อลองความเร็วสูงสุดของ Civic e:HEV ความเร็วที่ซีดาน Hybrid คันนี้ทำได้ตามมาตรวัดคือ 191 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งตรงกับที่ทางผู้ผลิตบอกมาเช่นกัน แสดงให้เห็นว่าระบบ Hybrid กับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร มีความเร็วปลายที่ดีกว่ารุ่น 1.5 ลิตร การทดลองขับในส่วนนี้เพื่อเป็นการประเมินประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ระบบ Hybrid จาก Honda Civic e:HEV เท่านั้น เราขอเน้นย้ำอีกทีนะครับ หัวข้อถัดมาคือการทดลองประสิทธิภาพในแง่ของการประหยัดเชื้อเพลิง และตั้ง Cruise Control ที่ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยังคงเปิดแอร์และมีผู้โดยสาร 2 คน ส่วนเส้นทางจะมีการขึ้นลงเนินเขาเล็กน้อย ถึงอย่างนั้นตัวเลขที่ปรากฏบนมาตรวัดทำได้ดีเกินคาดอยู่ในระดับ 20 ปลายๆเลยทีเดียว เมื่อเราลองเพิ่มความเร็วของระบบ Cruise Control ขึ้นมาที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวเลขยังคงอยู่ในระดับ 10 ปลายๆถึง 20 กิโลเมตรต่อลิตร ถัดมาคือการทดลองประสิทธิภาพของระบบรองรับ โดยทางผู้ผลิตมีการปรับปรุงในหลายจุด รุ่นที่เราได้ทดลองขับคือตัว Top RS ติดตั้งล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว พร้อมยาง Michelin Pilot Sport 4 ขนาด 235/40 R18 ถือเป็นจุดที่ได้เปรียบรุ่นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบที่มีทางเลือกขนาดล้อแม็กสูงสุดที่ 17 นิ้วเท่านั้นสำหรับประเทศไทย การขับขี่โดยรวมมีความมั่นคงที่น่าพอใจ ตัวรถยังคงนิ่งในช่วงความเร็วสูง พวงมาลัยมีน้ำหนักที่พอเหมาะไม่หนักมือจนเกินไป หักเลี้ยวได้ดังใจสำหรับการขับขี่ทั่วไปและใช้ความเร็วสูงคงที่ Civic e:HEV รองรับได้สบายๆ อย่างไรก็ตามในแง่ของการขับขี่แบบเน้นสมรรถนะ มีการเบรกและเข้าโค้งอย่างหนักหน่วง ระบบรองรับอาจนุ่มนวลเกินไปเล็กน้อย เนื่องจากเป็นการปรับแต่งที่เผื่อเหลือให้กับการใช้งานทั่วไป มีความสะดวกสบายที่พอเหมาะ ดังนี้แล้วคนที่ชื่นชอบการขับขี่แบบเน้นสมรรถนะมากๆ ควรปรับปรุงระบบรองรับขึ้นมาอีกเล็กน้อย โดยโลโก้ Honda จะมีสีฟ้าอ่อนผสม และอย่างที่เห็นกันไปแล้วคือล้อแม็กขนาด 18 นิ้วสี two-tone ก้านด้านนอกจะเป็นสีเงินแวววาว ด้านในเป็นสีดำขณะที่ขอบด้านบนของกระจกหน้าต่างจะเป็นแบบโครเมียมแวววาว ให้ความรู้สึกที่หรูหราในตัว รวมถึงมือเปิดประตู ส่วนบนด้านล่างเป็นแบบแวววาว ตรงกลางเป็นสีดำ แต่ท่อไอเสียของรุ่น e:HEV จะเป็นท่อเดี่ยว ออกฝั่งขวา อาจขัดใจขาสปอร์ตเล็กน้อย ส่วนห้องโดยสารมีจุดแตกต่างที่รูปแบบการแสดงผลของหน้าปัด และจอแสดงผลหลักตรงกลางสำหรับการส่งกำลังจากระบบไฮบริดเบาะหลังสามารถพับได้แบบ 60-40 ครั้งแรกของตัวถังซีดาน แต่การพับเบาะต้องดึงสลักจากที่เก็บสัมภาระท้าย ส่วนช่องแอร์ด้านหลังเป็นการติดตั้งครั้งแรกในตัวถังซีดานของ Civic ให้ความเย็นอย่างทั่วถึง โดยรวมแล้ว Civic e:HEV รุ่น Top RS มีมาดที่เรียบหรูกว่าเดิม ผสมความคมเข้มแบบสปอร์ตอย่างพอเหมาะ เพิ่มเติมจากรุ่น RS ยังมีรุ่นรองลงมานั่นคือ EL Plus สำหรับ Civic e:HEV ตัวถังของรุ่น EL Plus จะมีความเรียบง่ายมากกว่ารุ่น RS ล้อแม็กที่ใช้สีเทาเข้มขนาด 17 นิ้ว ลวดลายคล้ายกับที่เคยใช้ในรุ่น RS ของรุ่น 1.5 ลิตรเทอร์โบ มือเปิดประตูสีดำผสมโครเมียมแวววาวเหมือนรุ่น RS ส่วนท้ายจะไม่มีชุดตกแต่งตัวถังเพิ่มเติม นั่นคือไม่มีสปอยเลอร์ท้าย และท่อไอเสียแบบเดี่ยว จะไม่มีปลายท่อครอบอยู่ ส่วนไฟหน้ายังคงเป็นแบบ LED เหมือนรุ่น RS โทนสีในห้องโดยสารจะมีทั้งสีเบจและสีดำตามแต่สีของตัวถังภายนอก แน่นอนว่าเบาะหลังไม่สามารถพับเก็บได้ในรุ่น EL Plus แต่มีช่องแอร์ด้านหลังมาให้ การตกแต่งคอนโซลยังใกล้เคียงกับรุ่น RS แต่ไม่มีที่ชาร์จมือถือแบบไร้สาย โอเคหลังจากที่เราได้มา ทดลองขับ Civic e:HEV รุ่นนี้นะครับ ผมก็พบว่า เชื่อไหมฮะสมรรถนะของเขาเนี่ยไม่แพ้รุ่น 1.5 เทอร์โบเลยทีเดียวนะครับอัตราเร่งเขาถือว่ามีความเร้าใจในแบบฉบับรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลัก ซึ่งเป็นทฤษฎีการทำงานของทาง e:HEV จากทาง Honda นะครับผม ความเร็วเนี่ยผมพบว่าในโหมด normal เนี่ยใกล้เคียงกับรุ่นเทอร์โบนะครับผมแต่พอลองปรับเป็นโหมดสปอร์ตปุ๊บรถคันนี้มีบุคลิกที่แตกต่างอย่างทันทีนะฮะอัตราเร่งเร้าใจกว่าเดิมอย่างชัดเจน นี่เป็นคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมของมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะทำให้รถคันนี้ขับสนุกและเร้าใจดีมากนะครับเป็นสิ่งที่ผมเกินคาดจริงๆนะฮะนี่คือหนึ่งในข้อเด่นของ Honda Civic e:HEV รุ่นนี้นะครับคุณถามว่าแรงอย่างนี้จะเปลืองน้ำมันหรือเปล่าโอ้ยุคนี้ ค่าน้ำมันก็ยังแพงอยู่เอารถแรงๆมานี้ไม่เปลืองน้ำมันแย่เหรอ ไม่ต้องห่วงนะฮะผมลองเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าใช้ความเร็วที่เหมาะสมเนี่ยความเร็วคงที่จะเป็นยังไงอัตราสิ้นเปลืองของรถคันนี้เนี่ยผมยังไม่บอกเป็นตัวเลขนะฮะผมจะบอกว่าผมลองการขับในความเป็นจริงเนี่ยพบว่าถ้าความเร็วคงที่เนี่ย มอเตอร์ไฟฟ้าก็ให้การประหยัดน้ำมันที่ดีมากนะฮะแต่ว่ารถยนต์รุ่นนี้เขาจะใช้เครื่องยนต์เบนซินในการสร้างกระแสไฟฟ้าเพราะฉะนั้นถ้าการใช้ความเร็วคงที่หรือการใช้ความเร็วไม่สูงนัก หรือว่าการใช้งานในตัวเมืองเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นและจุดได้เปรียบของมอเตอร์ไฟฟ้าทีเดียวนะฮะถือว่าเหมาะมากนะฮะในยุคนี้ที่ค่าน้ำมันก็ถือว่ายังสูงอยู่อย่างที่เรารู้กันนะฮะแต่ว่าบุคคลอาจจะยังไม่พร้อมกับการเปลี่ยนผ่านไปยังรถยนต์ไฟฟ้า ผมว่านี่คือทางออกที่น่าสนใจนะครับ คือรถคันนี้สามารถขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า สมรรถนะดี และด้วยการทำงานของเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้าร่วมกันที่ลงตัวทำให้มีการประหยัดน้ำมันที่ดีด้วย ยิ่งเหมาะสมสำหรับยุคสมัยตอนนี้นะครับถือว่ารถที่มีความลงตัวมากทีเดียวสำหรับราคาของเขาเนี่ยรุ่นท็อป RS ที่เราขับนะครับเขาจะให้ล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว ยางมิชลิน Pilot Sport 4 มาให้หนึบแน่นดีทีเดียวนะฮะเหมาะสมดีทีเดียว แม้ช่วงล่างอาจจะดูนุ่มไปนิดแต่เขาก็ต้องเผื่อเหลือให้การใช้งานทั่วไปบ้าง ราคาของเขาในรุ่นท็อปอยู่ที่ 1,259,000 บาทนะครับสำหรับรุ่น e:HEV เขามีรุ่นรองกว่านี้นะครับคือรุ่นe:HEV แบบ EL Plus ราคาอยู่ที่ 1,129,000 บาท ก็เป็นอีกทางเลือกสำหรับคนที่อยากสัมผัสขุมพลังแบบไฮบริดยุคใหม่ของ Honda Civic นะครับและนี่คือรหัส e:HEV ที่เด็ดดวงกว่าเดิมและโดนใจอย่างแน่นอนครับ